ไหนใครให้คุ้มกว่านี้ไหมกับหูฟัง realneo 6 Max ที่ราคา100ต้นๆ ที่เสียงดีสุดๆ และยังได้soft case กันกระแทกแบบนี้ ทุกคนผมพามารู้จักหูฟัง realneo 6 Max นะครับพอแกะกล่องออกมาเราก็จะเจอเคสแบบนี้เลยอันนี้คู่มือ แล้วก็ที่ชาร์จ USB-C แค่จับตัวเคสก็รู้แล้วว่าเป็นงานดีนะครับ เพราะเป็นอลูมิเนียม แค่เสียงเปิดนี่ก็รู้ว่าแน่นสุดๆ พอใส่กับ soft case กันกระแทกก็จะดูดีแบบนี้เลยด้วยตัวหูฟังนะครับ เป็นแบบ semi in-ear นะ ที่บอกเลยว่าใส่สบายสุดๆบลูทูธ 5.4 ใช้งานต่อเนื่องได้ 25 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง หูฟังเกรดไฮไฟที่รองรับเสียง 360 องศา แค่นั้นยังไม่พอยังมีgame mode ตอบสนองอย่างรวดเร็วสำหรับการเชื่อมต่อตอบสนองเร็วสุดๆนะ แค่เปิดบลูทูธก็จะเจอ Neo 6 Max นะครับ ก็กดเชื่อมต่อได้แล้วบอกเลยว่าไวสุดๆ
และเสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากหูฟัง Neo 6 Max ตัวนี้นั่นเอง เสียงไมค์นี่คือดีมากนะครับ เพราะเป็นแบบ HD Voice Call นั่นเองด้วยหูฟังนะครับเป็นแบบ Semi In Ear นะ ต้องบอกว่าใส่สบายสุดๆนะครับ หลุดยากมากๆด้วยนะครับ
เห็นราคาไม่แพงแบบนี้นะ เขายังรองรับการแตะสั่งการผ่านหูฟังได้ด้วยนะ บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆสำหรับการใช้งานนะ ต้องเรียกว่าเป็นลำโพงเสียงดีเบสแน่นนะครับ ราคาน่ารักนะครับ ราคาร้อยนิดๆเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าใครต้องการหูฟังราคาไม่แพงนะ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลย ใครสนใจนะครับก็สามารถซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ